ทีนี้มาถึงคำหนึ่งที่ปู่ผมก็บอกว่าโอ้เดี๋ยววิชาธรรมกายจะขยายไปเลยเยอะเลยนะ
ขยายไปทั่วโลก
อืม
ตอนนี้น้าพอนึกภาพออกยัง
ออกสิ
เออ
อ๋อ
ก็ทำไมไม่ออกล่ะเนี่ยเห็นไหม
ว้า
ให้เต็มไปหมดแต่ก่อนนะมาสภาจากอ่ะ
ครับ
ก็ว่าเยอะกับที่ไหนที่ไหนแล้วนะก็ยังแค่สัก
ล้นหมด
เออล้นนะนะนะก็ว่าเยอะกับที่ไหนที่น้าเคยไปมาเพราะน้านี่จะเป็นคนชอบไปวัดมากเดี๋ยวไปวัดนู้นวัดนี้
ครับ ครับ อืม
ตะเวนไปทั่วเนี่ยเพิ่งมาหยุดอยู่วัดเนี้ย
ครับ
แล้วสิ่งที่หลวงปู่หลวง
เรียกว่า
อืม
ปู่พูดก็จริง
เพราะว่า
อืม
จากเด็กๆเนี่ยเราได้ฟังหลวงปู่พูดมา
ค่ะ
ครับผม
แบบผู้หลักผู้ใหญ่คุยกันมาเนี่ย
ครับ
แล้วมาถึงณณบัดนี้ได้มาเจอหลวงพ่อว่าเป็นผู้สืบทอด
ครับ
แล้วหลวงพ่อก็ทำจริงอย่างที่หลวงปู่พูด
อืม ครับผม
อืม
ใช่ไหมจะเผยแพร่ไปทั่วโลกเดี๋ยวนี้มันก็ไปแล้วทั่วโลก
เออ
ใช่ไหมยิ่งไอ้ดาวธงดาวธรรมอะไรเนี่ยนะโอ้โหไม่ต้องพูดกันเลย
เอาแล้วพอพอน้าพูดถึงดาวธรรม
อ่า
เออ
บอกว่าเคยได้ยินหลวงปู่พูดเรื่องโทรทัศน์
ใช่
เออ
เออเป็นยังไงครับ
เออใช่ไม่ได้เคยได้ยินหลวงปู่
โทรทัศน์ อ๋อ
พี่สาวลุงล้อม
อ๋อ
ป้าออป้าออ
ป้าออป้าออ
อ่าป้าออ
ป้าออน่ะเคยพูดให้ฟังว่าเออ
ป้าอออืม ครับ
พอมีโทรทัศน์เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยแถวบ้านนะบ้านป้าออมีโทรทัศน์
เครื่องแรกเลย
เป็นบ้านแรกเลย
เออ
เรียกว่าในสองพี่น้องนี่มีเป็นเครื่องแรกเลย
อืมบ้านแรก
ครับผมอืม
อ่า
แล้วก็
ป้าออบอกว่าไง
ป้าออบอกว่าเนี่ยพวกเราก็ว่าดีๆเนี่ยแต่หลวงปู่ท่านบอกว่าเออ
อืม
ชิบหายกันใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
เออ
ไอ้โทรทัศน์เนี่ยมันเข้ามาในมุ้งเนี่ยเกิดความชิบหายใหญ่แล้วเนี่ย
อืม เออ
แต่เราก็ฟังดูก็โอ้โห
ตายแล้วชิบหายแล้วค่ะ
ชิบหายยังไงว่ามีแต่เรื่องสนุกสนุกทางนั้น
อ๋อ
ชิบหายยังไงเราก็นึกพี่ออมันจะชิบหายยังไงก็มันมีแต่เรื่องสนุกสนุกทางนั้นเลยแล้วคงละครเนี่ยนะ
เออ ครับผมอืมเออ
ค่ะ
เมื่อก่อนมันเป็นข่าวดำไม่มีสีอ่ย่างนี้ด้วยอืม
ใช เออครับอืม
เราก็โอ้โหได้มาดูทุกวัน
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวนี้เป็นไงคะพอมีดาวทำ
ครับเข้าใจไหมที่หลวงปู่ท่านพูด
อ่า
ใช่แต่ตอนเนี้ยพอพอเรามาวัดพระธรรมกายเราก็เข้าใจถึงว่าคำพูดว่าเออคำว่าที่ป่ายของหลวงปู่เนี่ยว่ามันจะเกิดวิบัติอะไรขึ้นมาใช่ไหมเพราะมันเป็นสื่อที่ไม่ดี
อืม อื ม
อืมใช่
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้เราไม่กลัว
นี
เออ
อ่าเพราะเรามีดาวธรรม
่
อ
ใช่ไหมอ่า
อ๋อเราสื่อสี
่า
อ่าใช่เพราะเราเป็นสื่อสีขาว
ขาวใช่ไหม ค่ะ
เราจะไปชักชวนใครไปบอกใครเราก็แบบพูดได้อย่างเต็มปากว่า
อืม
ค่ะ
โอ้ของเราเนี่ยดีจริง
อ่
อ๋อ
เออใช่ไหมล่ะ
า